Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting
สาเหตุของปัญหา 1. เกิดจากน้ำทิ้งและสิ่งปฏิกูลจากแหล่งชุมชน เช่น น้ำที่ใช้ซักผ้า 2. น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หากโรงงานมีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำ 3. น้ำเสียที่เกิดจากธรรมชาติ อาจเกิดจากการเน่าเสียของน้ำ 4. เกิดจากพื้นที่ทำการเกษตร เนื่องจากการเกษตรส่วนใหญ่นิยมใช้น้ำยาปราบศัตรูพืชกันมากขึ้น ตามพี่มาดูคลิปตัวอย่างกันนะครับน้องๆ
แต่ก่อนปลาในคลองนี่พวกบังได้กินกัน ถึงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกล้ากิน แบบว่าน้ำมัน คือโรงงานมันก็มีมากขึ้น มันกระทบกันหลายสิ่งนะ ทีนี้ถ้าเรามานั่งคิดแล้วว่า เรายกตัวอย่างว่า น้ำที่ได้น้ำเสียนี้คือน้ำมันไม่ไหล ก็อย่างน้ำ
น้ำมันไม่ระบาย มันไม่ไหล มันอยู่กับที่
ครับ มันอยู่กับที่ มันไม่ระบาย เรายกตัวอย่างมาว่า เดี๋ยวนี้คูน้ำนี้ คลองเล็กๆ ที่จะไหลลงคลองใหญ่ เป็นตัวรับ พอตัวรับปั๊บ มันก็ต้องระบายไปออกนอกทะเล
ค่ะ
พอออกนอกทะเลปั๊บเนี่ย ถ้าว่าเป็นคลองระบายอยู่ตลอด ถ้ามันน้ำเสียเนี่ย มันมีน้อย ทีนี้พอถ้าว่าคลองปิด มรสุม ไม่ว่าทางมะพร้าวหรือต้นกล้วย ไม่ว่าอะไรต่าง คือลงไปหมักอยู่ในนั้นหมด พอหมักของเสียก็มันเกิดน้ำเน่าเสีย ถึงมาไม่ว่าอะไร คือมันลงไปในคลองทั้งหมดเพราะคลองมันไม่ระบายออก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าถ้าเราใช้เขื่อน มันก็ไปขัดกับไอ้ที่มันก็ว่าสิ่งแวดล้อมเรา แต่ทั้งว่า ทั้งเราไม่ใช้ ขุดเป็นบางช่วง เราก็เหนื่อยอยู่แบบนั้นตลอด ทั้งเราทำให้ระบาย แต่เขาก็ประกาศกัดเซาะ
ผลกระทบที่เกิดจากมลพิษทางน้ำ 1. กระทบต่อวงจรชีวิตของสัตว์น้ำ เช่น น้ำเสียที่เกิดจากสารพิษ อาจทำให้ปลาและสิ่งมีชีวิตมากมายตาย 2. เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรค เช่น โรคอหิวาตกโรค บิด และท้องเสีย 3. มีผลกระทบต่อการเพาะปลูก และน้ำเสียที่มีความเป็นกรดและด่างไม่เหมาะสำหรับการเกษตร 4. มีผลต่อการกระทบต่อทัศนียภาพ เพราะความสวยของแหล่งน้ำสามารถใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือจัดกิจกรรมทางน้ำได้เพื่อความบันเทิง 5. ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ เช่น มีกลิ่นเหม็นจากน้ำเน่าเสีย ตั้งใจอ่านซับไทยกันนะเพื่อนๆ
ทุกวันนี้ขยะเนี่ยมันติดลำดับโลกเลย
ค่ะ
ให้เขาช่วยทำปลายน้ำให้มันสะอาดก่อนนะ ปรับปรุงปลายน้ำ หน้าตู้หน้าต่างบ้านให้ดีก่อนนะ ช่วยก่อนนะ ก่อนขึ้นไปหาต้นน้ำ
ค่ะ
ถูกไหม ทีนี้เราเอาจากต้นน้ำมาปลายน้ำเดียวทีเดียวเลย มันเอาเบี้ยที่ไหนมา มาปรับปรุงตั้งแต่นี้ถึงไปนู่น ต้องเอาที่ปลายน้ำก่อน แลปลายน้ำก่อน เมื่อปลายน้ำมันดี เราค่อยหาไปที่ต้นน้ำ เขาอยากถ้าพัฒนา ต้องมาเอาปัจจุบันช่วยก่อน
วิธีป้องกัน 1 ปลูกจิตสำนึกให้เข้ากับเยาวชนในการเรียนรู้และเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์น้ำ 2 สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาคุณภาพของน้ำ 3 รณรงค์ให้หน่วยงานองค์การต่างๆ มีการบำบัดและกำจัดสารพิษ 4 รณรงค์ให้ช่วยกันลดปริมาณการใช้น้ำ 5 ช่วยกันป้องกันน้ำเน่าเสียและไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงในแหล่ง
น้ำ ฟัง
ค่ะ และในหัวข้อสุดท้ายให้เพื่อนๆ ตั้งใจฟังนะคะ ก็คือปัญหาน้ำเน่าเสียหรือการเกิดมลพิษทางน้ำ ส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ดังนั้น การถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กเยาวชนรวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป ให้ตระหนักถึงผลเสียและรับรู้ถึงการป้องกันปัญหาน้ำเน่าเสียอย่างถูกต้อง เป็นการแก้ปัญหามลพิษทางน้ำอย่างถูกวิธี และได้ผลอย่างยั่งยืน